น่าสงสารน้องแล้วนะ แล้วของเราก็คือเยอะไง คนคนเดียวไปเลยค่ะ นี่แหละ รักตอนลามไม่อุ้ย มึงเมา เดี๋ยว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  กระถอกป้ายให้ ได้ไหม สลับกันไหม อีกชั้นหนึ่ง เจนดูสวยมากเลย เออ ไปไปสี่ตัว กับชั้นสี่ชั้น ใกล้แล้วใกล้แล้ว